Bonjour, comment ça va? Aujourd'hui, c'est mercredi vingt-deux avril deux mille vingt. วันนี้เป็นวันพุธที่ ยี่สิบสอง เมษายน ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มาดามตี๋วีซ่าค่ะ มาดามตี๋วีซ่า เมื่อคุณมาเราจะนำพาแต่ความสดใสมาให้กับคุณ นอกจากจะได้รับสาระ แล้วก็ยังได้รับความบันเทิงจากมาดามตี๋วีซ่าด้วยนะคะ ก่อนอื่น ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ แต่ถ้าแคร์อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้กับมาดามตี๋วีซ่าด้วยนะคะ ตอนที่พี่ตี๋เรียนภาษาฝรั่งเศสนะคะ พี่ตี๋เรียนก็เพราะว่ามีความจำเป็นต้องใช้ หรือโดนบังคับนั่นเอง ใหม่ๆก็รู้สึกไม่ชอบนะคะ ต่อต้านด้วย แต่พอเรียนไปเรียนไปก็รู้สึกว่าสนุกดี แล้วก็มีความหลงไหลในภาษาฝรั่งเศสค่ะ พอเวลาผ่านไป พี่ตี๋ก็รู้สึกว่า เอ๊ะ แล้วภาษาฝรั่งเศสมันดียังไง เพราะว่าทุกครั้งที่สื่อสารภาษาฝรั่งเศสออกไป ผู้ที่ได้ยิน อย่างเพื่อนๆ ก็จะมาถามว่า เอ๊ะ แล้วเรียนไปมันจะมีประโยชน์ยังไง มันดียังไงเหรอ บางครั้งพี่ตี๋ก็ตอบได้ไม่กระจ่าง พี่ตี๋ก็เลยไปค้นหาคำตอบนะคะว่า เหตุผลอะไรที่เราถึงเลือกเรียนภาษาฝรั่งเศส พี่ตี๋เชื่อว่าคนที่เรียนภาษาฝรั่งเศสหลายๆคนนะคะ ก็รู้ว่ามันดี แต่มันก็ยังมีข้อดีอีกนะคะ ในการเรียนภาษาฝรั่งเศส พี่ตี๋ก็เลยไปได้ข้อมูลมาจากสมาคมฝรั่งเศส กรุงเทพ เพราะว่าพี่ตี๋เป็นศิษย์เก่าที่นั่นนะคะ พี่ตี๋ไปเรียนที่สมาคมฝรั่งเศสไปเรียนสองครั้งค่ะ ก็ไปเรียนอะอะก็คือ เอ หนึ่ง นะคะ แต่ เอ หนึ่ง มันก็มีอยู่สองภาค พี่ตี๋เรียนอะอะอะก็คือ เอ หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วก็ต่อด้วยอะอะเดก็คือ เอ หนึ่งจุดสอง ตอนนี้พี่ตี๋เรียนถึงแค่ เอ หนึ่ง นะคะ ถ้ามีโอกาสก็จะไปเรียนต่อค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันมีเสน่ห์ ภาษาฝรั่งเศสเป็นภาษาที่มีเสน่ห์ แล้วก็มันเป็นเหมือนศิลปะอย่างหนึ่งนะคะ สำหรับพี่ตี๋ ทีนี้ ข้อมูลในสมาคมฝรั่งเศส เขาก็สรุปมาอยู่ แปด เหตุผลนะคะที่เราเลือกเรียนภาษาฝรั่งเศส เรามาดูข้อที่หนึ่งกัน พี่ตี๋ขออนุญาตอ่านนะคะ เพื่อความถูกต้องและชัดเจนในข้อมูลค่ะ เหตุผลข้อที่หนึ่งนะคะก็คือ ภาษาฝรั่งเศสเป็นภาษาที่ใช้สื่อสารกันทั่วโลก มีคนพูดภาษาฝรั่งเศสมากกว่า สองร้อย ล้านคน ในทุกทวีป อยู่ในรัฐและประเทศต่างๆ รวมกัน เจ็ดสิบ ประเทศ ไม่น้อยเลยนะคะ และยังเป็นภาษาต่างประเทศที่มีผู้เรียนมากที่สุดเป็นอันดับสองรองจากภาษาอังกฤษ เหตุผลข้อที่สอง ภาษาฝรั่งเศสเปิดโอกาสในการทำงาน ประเทศฝรั่งเศสเป็นประเทศที่มีอิทธิพลทางด้านการค้าเป็นอันดับที่ห้าของโลก และเป็นหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจเป็นอันดับแรก ความรู้ทางภาษาฝรั่งเศสเป็นประตูที่จะไปสู่องค์กร บริษัทสัญชาติฝรั่งเศสในประเทศฝรั่งเศสและในต่างประเทศ เช่นเดียวกับในประเทศอื่นๆ ที่ใช้ภาษาฝรั่งเศส ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ก็มีแคนาดา สวิตเซอร์แลนด์ เบลเยียม และประเทศในทวีปแอฟริกา รวมถึงองค์กรและบริษัทในประเทศที่มีความเชื่อมโยงกับประเทศฝรั่งเศส และกลุ่มประเทศที่ใช้ภาษาฝรั่งเศส เพราะฉะนั้นและภาษาฝรั่งเศสก็เป็นใบเบิกทางนะคะ เป็นโอกาสหนึ่งที่ทำให้เรามีช่องทางในการหางานเพิ่มขึ้นค่ะ เหตุผลข้อที่สาม ภาษาฝรั่งเศสเป็นภาษาแห่งวัฒนธรรม กล่าวคือ ภาษาฝรั่งเศสเป็นภาษาสากลสำหรับอาหาร แฟชั่น ละคร ทัศนศิลป์ การเต้นรำ และสถาปัตยกรรม การรู้ภาษาฝรั่งเศสทำให้เข้าถึงข้อมูลต้นฉบับของฝรั่งเศส และของประเทศที่ใช้ภาษาฝรั่งเศส เช่น วรรณคดี ภาพยนตร์ และเพลง นะครับ อันนี้ก็คือเหมือนเป็นศาสตร์และศิลป์ เหตุผลข้อที่สี่ ภาษาฝรั่งเศสเป็นภาษาเพื่อการเดินทาง ใครที่รักการท่องเที่ยวการเดินทางฟังเหตุผลข้อนี้เลยนะคะ ประเทศฝรั่งเศสเป็นประเทศที่มีคนเดินทางมาท่องเที่ยวมากที่สุดในโลก มากกว่า เจ็ดสิบ ล้านคนต่อปี เมื่อคุณรู้ภาษาฝรั่งเศสจะทำให้สนุกสนานกับการเดินทางในปารีสมากยิ่งขึ้น เช่นเดียวกับแคว้นอื่นๆ ของประเทศฝรั่งเศส หรือแม้แต่ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ แคนาดา โมนาโค แอฟริกา เพราะว่าตอนที่พี่ติไปโมร็อกโก คนในประเทศเขาก็สื่อสารกันด้วยภาษาฝรั่งเศสค่ะ อย่างที่บ้านพี่ติที่เกาะช้างจังหวัดตราดนะคะ ในแต่ละปีเวลาพี่ติเดินในหมู่บ้านนะคะ ก็จะได้ยินสำเนียงภาษาฝรั่งเศส และพี่ติก็ไปทักเขาเนาะ Bonjour ça va โอ้ Bienvenue à เกาะช้าง Bienvenue à เกาะช้าง ก็คือยินดีต้อนรับสู่เกาะช้าง เขาก็บอกว่า อู้ parlez français très bien <laughs> เขาก็ชื่นชมนะคะว่า เอ่อ เราเป็นเจ้าบ้านแล้วก็มีชาวฝรั่งเศสมาเที่ยวหรือคนที่ใช้ภาษาฝรั่งเศสมาเที่ยวแล้วเราสื่อสารกับนักท่องเที่ยวที่ใช้ภาษาฝรั่งเศสเขาก็รู้สึกดีนะคะว่าอู้เราเป็นเจ้าบ้านแล้วก็ต้อนรับให้การต้อนรับเขา เขาก็ประทับใจค่ะ เหตุผลข้อที่ห้านะคะ ภาษาฝรั่งเศสเป็นภาษาสำหรับการศึกษาในระดับอุดมศึกษาของฝรั่งเศสค่ะ การพูดภาษาฝรั่งเศสเปิดโอกาสในการศึกษาต่อที่ประเทศฝรั่งเศส ในมหาวิทยาลัยชื่อดัง หรือสถาบันอุดมศึกษาวิชาชีพชั้นสูงด้านธุรกิจ และด้านวิศวกรรมศาสตร์ ที่ได้รับการจัดอันดับให้อยู่ในกลุ่มโรงเรียนที่ดีที่สุดในยุโรปและในระดับโลก ยิ่งไปกว่านั้นนักเรียนที่เรียนต่อปริญญาโทด้านภาษาฝรั่งเศส ยังสามารถขอทุนเล่าเรียนจากรัฐบาลฝรั่งเศส เหตุผลข้อนี้นะคะพี่ติเชื่อว่ามีน้องๆนักศึกษาหลายคน มีความตั้งใจที่จะเรียนภาษาฝรั่งเศส เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเรียนภาษาฝรั่งเศสก็จะเป็นโอกาสทางด้านการศึกษาของน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะ เหตุผลข้อที่หกค่ะ ภาษาฝรั่งเศสเป็นภาษาสากล อย่างเมื่อก่อนพี่ติก็คิดว่าภาษาอังกฤษเนาะเราต้องเก่งภาษาอังกฤษอย่างเดียว ภาษาอย่างอื่นไม่เอา ภาษาฝรั่งเศสไม่เคยอยู่ในความคิดของพี่ตีเลยนะคะ อย่างเมื่อก่อนก็คิดว่า เออถ้า ถ้าเราเก่งภาษาอังกฤษอีกหน่อยเดี๋ยวจะเรียนภาษาจีน <laughs> แต่ไม่ว่าภาษาไหนๆถ้าเราเรียนรู้แล้วก็เป็นภาษาที่สามพี่ตีเชื่อว่า การเรียนรู้เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เป็นโอกาสของตัวเรานะคะ ภาษาฝรั่งเศสเป็นภาษาสากล เป็นภาษาเพื่อการทำงานและยังเป็นภาษาหลักที่ใช้ในองค์กรระดับนานาชาติ อาทิ ยู เอ็น สหภาพยุโรป ยูเนสโก โอ ที เอ เอ็น คณะกรรมการโอลิมปิกสากล สภากาชาดสากลและอื่นๆ เหตุผลข้อที่เจ็ดนะคะ ภาษาฝรั่งเศสเป็นภาษาที่เผยให้เห็นโลกกว้าง We touch the world <laughs> นอกจากภาษาอังกฤษและภาษาเยอรมัน ภาษาฝรั่งเศสเป็นภาษาที่สามที่ใช้ในอินเทอร์เน็ต เหตุผลข้อที่แปด ภาษาฝรั่งเศสเป็นภาษาแห่งความรัก อันนี้พี่ตี๋ชอบมากเลยนะคะ เพราะว่าพี่ตี๋เป็นคนโรแมนติก <laughs> ภาษาฝรั่งเศสเป็นความรื่นรมที่ได้เรียนรู้ภาษาที่มีโทนเสียงไพเราะ ซึ่งทุกคนรู้จักกันว่าเป็นภาษาแห่งความรัก Je t'aime I love you นะคะ Je t'aime ภาษาฝรั่งเศสยังเป็นภาษาที่ใช้อธิบายเรื่องของความคิด และการวิพากษ์วิจารณ์ ซึ่งเป็นประโยชน์ในการสนทนาหรือการต่อรองค่ะ อันนี้ก็เป็นเหตุผลดีๆที่เลือกเรียนภาษาฝรั่งเศส ถ้าทราบเหตุผลดีๆแบบนี้แล้ว เรามาเรียนแล้วก็ทบทวนภาษาฝรั่งเศสกันดีกว่านะคะ คลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้น โปรดติดตามตอนต่อไป Merci et à bientôt. Au revoir. เช่นเคยค่ะ เราคนไทยต้องไหว้ให้สวยๆนะคะ